จากคลิปที่คุณเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าคนคิดใหญ่วินัยต้องเล็กนะครับคุณต้องซอยเป้าหมายของคุณนะครับที่ใหญ่ๆนะครับที่มันดูจะเป็นไปไม่ได้นะครับออกมาให้มันเป็นระยะทางสั้นๆเล็กๆนะครับแล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไปถึงเป้าหมายใหญ่ๆได้ง่ายขึ้นเพราะคุณเอื้อมเป้าหมายเล็กๆถึงไปทีละเป้าหมายยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดคุณอยากมีรายได้100ล้านต่อปีฟังดูแล้วมันยิ่งใหญ่มากเลยใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดคุณซอยออกมาเป็นรายเดือนรายวันแล้วไม่เยอะเลยนะครับรายได้100ล้านต่อปีเนี่ยซอยออกมาเป็นเดือนแล้วตกเดือนละ8ล้าน3แสนบาทนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเอา8ล้าน3แสนบาทนะครับไปหาร30วันดูครับคุณจะเหลือวันละ 270,000 กว่าบาทครับถ้าเกิดคุณขายสินค้าครับวันละ400บาทต่อ1ออเดอร์นะครับคุณจะขายแค่วันละ700ออเดอร์ต่อวันคุณก็สามารถทำให้ถึงเป้า100ล้านบาทต่อปีได้แล้วนะครับเห็นไหมครับว่าการที่จะขายให้ได้700บ้านต่อวันถ้าคุณมีตัวตนบนโลกออนไลน์ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปครับโค้ชบีทำได้แล้วพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองแล้วจึงเอาเทคนิคนี้มาบอกคุณนะครับว่าซอยเป้าหมายใหญ่ๆให้เล็กลงแล้วมันจะง่ายขึ้นถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากเรียนคอร์สสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ยังไงให้ได้100ล้านต่อปีนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์